โอเคเราจะมาทดสอบดู การส่งสัญญาณแล้วก็การวัดอัตราเร็วของ ไมล์สองตัวนะครับวันนี้ซึ่ง เป็นรุ่นระดับใกล้เคียงกัน จะเป็นตัว Cat Eye Velo Wireless กับ Arctic Wireless Plus นะครับสองตัวนี้ ค่าที่ได้ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะฮะเพียงแต่ว่าจังหวะในการส่งสัญญาณ อาจจะไม่พร้อมกันทำให้ค่าแตกต่างกันนิดหน่อย ครับ